โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ขนาดขนาดมือใหม่อะเนี่ยเปิด
แล้วแล้วแล้วใครถ่าย
พี่
พี่หมูถ่ายให้
พี่พี่หมูพี่หมูถ่ายให้
อ่า โอ้โห
เนี่ยของขนาดมือใหม่เธอ
มือใหม่ออกวันแรก
ขึ้นลูกใหม่
ออกวันแรกกดกันเต็มที่เลย
เออขึ้นลูกใหม่เว้ยเฮ้ยใช้ได้เว้ยขึ้นลูกใหม่โอ้โหเออสวยท่าสวยอ่ะนองนองท่าสวย
แล้ว ท่าสวย
นองไม่ใช่นองนองท่าสวยอ่ะ
แล้วคุณหน่องนี่ไม่คือคือไม่เคยเป็นเจ้าของจักรยานเลยใช่ไหม
ไม่เคยครับผมเพิ่ง
ตั้งแต่เด็กมา
คันแรกชีวิตนี้คันแรก
เอาเอาง่ายๆว่าผมไม่ขี่จักรยานมาเป็นสิบปีไม่เคยขี่จักรยานเลยเป็นสิบปีเคยขี่จักรยานลูกเมื่อไม่กี่วันเนี่ยไม่เอาซื้อให้ลูกแต่ไม่เคยขี่ลูกลูกเตี้ยมาก
ล่ะ ครับ ฮะแล้วเคยเป็นเอาตั้งแต่เด็กมาเราเป็นเคยเคยเป็นเจ้าของจักรยานไหมคือคืออยากได้จักรยานแล้วเราเคยเป็นเจ้าของจักรยานไหมอย่างเงี้ยสมมติ
ไม่เคยเคยอยากได้แต่ไม่เคยเป็นเจ้าของจักรยานเลยไม่มีคันนี้คือคันแรกที่เรารู้สึกเป็น
เยอะ ฮะ ไม่มี คันนี้คันแรกเลย
ชีวิตของเรา
เจ้าของใช่
โอ้โห
รักมาให้มากมาก
โอ้โหลูก เพิ่งออกไปเมื่อกี้แล้วขี่กันขนาดนี้เลย
เออ โอ้ตายแล้วถือว่าถือว่า
นี่เราถ่ายภาพมาให้เดี๋ยวลงให้ครับ
ดีใจไง
โอ้โหสวยสวยภาพสวย
เดี๋ยวให้พี่หน่อยขึ้นด้วย
เอ็ม เจ Bike เออ เอ็ม เจ Bike เลย
อันนี้ตอนเบรกตอนเบรก
สมาชิกใหม่เอ็ม
ครับ
เจ Bike
นี่กันแดง
โอ้
อืมตายแล้ว
โอ้โหขี่กันดูอ้าว
โอ้โหเออชอบ
โอ้โห
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวที่นี้ออกไปเลยเว้ยดีไหม
ไม่ไหวขอ
โอ้
ไอ้นั่นหน่อยลอง ขอลองอันนั้นเองดูหน่อย
โหรอดมา สี่สิบห้า
ผมก็ต้องไปกับเขา
ขึ้นสี่ห้าใช่ไหม
สี่ห้าเลย
ทีเขาเขาต้องแนะนำผมอะครับ
มีมีขึ้นสี่ห้าใช่ไหม
สี่ห้าครับสี่ห้า
มียังเมื่อกี้ดูแล้วใช่ไหมไม่เออ
มีครับสี่ห้าครับ
ลงเกียร์เขาสอนไหม
โอ้วันแรก
สอนครับ
วันแรกเนี่ย
ปั่นจี๊ปดูเมื่อกี้ลองปั่นจี๊ป
ได้ไหม
ฮะ
ตอนที่ตอนที่แต่สี่ห้านะขึ้นตอนที่
กีบจอดไปที่เห็นที่เห็นลงอะ
ฮะ
ซอยเกินไป
ที่นั่น
แต่ที่
ครับ
ที่แบบว่าตามลม
ตอนที่จะปรับตาม
ครับ
ไม่เป็นไร
ตอนแรกที่ไม่ตาม
โอ้
เล่นเกียร์ไม่เป็น
ลมไม่ขึ้น
ตามลงถือว่าสุดๆเพราะว่าเพราะ
ได้ครับ
เมื่อกี้กี่โลครับวิ่งกี่
แล้วก็
ถือว่า
กิโล
มีความรู้สึกว่าเวลาจอดแล้วมันขาผมมันไม่
ที่ขึ้นกี่กิโลอะทั้งหมด
ครับ
ถึงนะฮะ
สามเอ็ดโลเนี่ย
แล้วเราต้องทำยังไงเราต้อง
ครับ
สามเอ็ดกิโลเนี่ย
ลงมาจากคานเหรอฮะ
ครับแล้วถือว่าเป็น
นี่สามสิบเอ็ดกิโลเลยนะ
เวลาจอดสี่แยกอะ
จอดไปถึงก็เกียร์ก็
ครับ แล้ว แล้วถือว่าเป็นมือใหม่นะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ลง มาลงมาที
มีปัญหาเรื่องหลังนะฮะหลังพอเวลาผมจะปวด
เอาจักรยานมาได้ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงเลย
อืม
หลังเวลาผมถูกอะไรค้ำอ่ะผมจะปวดหลังนะแต่ว่า
แล้ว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 พี่อ้วนพี่อ้วนอีกคนนึงนะครับ
ถ้าอยู่กับ ฝืนไว้หน่อยฝืนไว้หน่อย
ครับ
จะไม่มีไมค์นี่
มือแรกแล้วก็ลงมานะ
แล้วแล้วขี่ขี่ก็
ลงมา
อ๋อก็เมื่อกี้ไม่ speed กับผมไม่ได้ speed มีพี่หมู speed ไม่ได้
ขาค่อมอยู่ที่นี้แหละ พอเนี่ยไปแล้วก็เตะไปขึ้นใช่
พี่โหส speed อ่า
speed ผมเขาจะเช็คเขาจะเช็คด้วยเขา
เตะไปขึ้นแล้วก็ปึ๊บไปเลย
speed เท่าไหร่ด้วยกับผมไงลอง
ครับ
มืออยู่เบาะ
speed ดู
โอ้
ใช่
ธรรมดาสี่ห้าเนี่ยต้องไปซื้อ
จอด
แต่
เสือหมอบมาขี่แล้วมั้งเนี่ย
แล้วก็ตอนนั้นเราก็
แต่ตอนนั้นตอนนั้นมันแต่ผมว่าผมเมื่อกี้ยังพูดกับพี่หมูว่าเออถ้าเกิดมันแบบมันขึ้นแบบยี่ห้ายี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยนะ
เตะไปขึ้นมาก็ขาเราก็ปึ๊บเราขึ้นเราขึ้นไปเลย แรกๆอาจจะเบาะต่ำหน่อยก็ได้มือสูงเกินไป
ครับ
เดี๋ยวเราโดยที่เราแบบเหมือนกับเราขี่ปกติของเราอยู่แล้วตามลมไปเรื่อยๆ
นะ
ครับ
แล้วก็ตามเราไปเรื่อยๆคือตามเราแล้วจังหวะขาเราก็ไม่เหนื่อยแบบเหมือน
ครับ ครับ
นี่ไปลองนิดนึงนะ
กับว่าเหมือนคนแบบวิ่งเหยาะๆอ่ะ
ครับ
วิ่งแบบไม่เหนื่อย
เนี่ย
ใช่
วิ่งไปเรื่อยเหมือนคนเดิน
เนี่ยพี่จะสอน
เหมือนเดินเร็ว
ไปเรื่อย
ยี่สิบ
ฮะเหมือนเดินเร็วครับ
แต่เหมือนเดินเร็วไปเหยาะๆแต่ไม่เหนื่อยเงี้ยแบบไปได้
ใช่
ว่างเดี๋ยวเข้าไป
ได้ระยะทางเนี่ย
ครับ
อยู่ประมาณยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ฮะ
เอา
คือ
อยู่ได้
เจ็ดแปด
คือเราเราออกแรงเหมือนเดินเร็วแต่ได้ได้ความเร็วยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดเลยใช่
ใช่ใช่แล้วแบบ
ที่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 
แล้วแล้วมันไม่ตกพอเราแบบพัก
ว่าว่ายังไง
ใช่
นิดนึงหายเหนื่อยปุ๊บเราปั่นต่อเนี่ยมันก็ขึ้นยี่
โอ้แวะมาฉี่แล้วล่ะ ปกติเปล่าวะ
ไปไป
สามสิบเลย
สามสิบเลยใช่
ไปที่บ้านไปลอง
สามสิบเลย
ครับ
ที่บางแค
เพราะเพราะอย่างเงี้ยทำให้ความเร็วระดับระดับยี่สิบห้าสามสิบแต่สามสิบ
ที่ จันนั้น
คือคือมันเกิดอย่างนี้ตามที่ว่าที่พี่พูดแบบว่า
กว่าเนี่ย
ก็ปั่น
เกาะกันอยู่ประมาณยี่ยี่ยี่เจ็ดยี่ห้า
ปั่นไปมันก็โอเคนะแต่ตอนแรก
ใช่
ยี่เจ็ดสามสิบ
มันสวนลมตลอด
ใช่
ยังไม่เกินสามสิบอยู่เนี่ย
เลยแล้วทางแล้วลมแรงไง
ใช่
จะเกาะอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเราแบบฝึกตัวเองให้แบบ
เราก็เลยมีความรู้สึกมันจะออกใหม่ไงโอ้มันมันหนืดงี้วะ
ยืนอยู่ที่ว่าปกติอยู่ที่สามสิบได้นะงี้ไปกับเขาได้สบายแล้ว
แต่พอขากลับมาเอ้ยขับสบายแล้วมัน มีเรารู้สึกไม่เหนื่อย
คือ
คือให้แบบว่าเหมือนกับปกติเราปั่นปกติคือ
เราก็นึกว่าร่างกายมันดีอยู่ไม่ใช่หรอก
ใช่
สามสิบอะ
มันตามลมอยู่
แต่งรถอีกหน่อยนึงให้มันแบบมัน
ตามลงเออ
ครับ
มันกำลังมันไปแบบนะ
แล้วของโหนกเสีย
ครับ
ไปแบบไปแบบสามสิบแบบ
เปรียบเขาเพราะว่ายางเราเล็กยางเรา
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเหนื่อย
ใหญ่
อ๋อครับแต่ก็ขับ
อะไรเงี้ย
แล้วแล้วขี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบ
ได้นะไม่เป็นไร
แต่ว่ายางเนี่ยแต่ว่า
แปดก็คือ
คือปกติ
เรามีปัญหาเรื่องหลัง
ปกติเลย
ปกติ
เนี่ยต้องใช้ยางสปอร์ต
เหมือนกับเหมือนกับเรา
เหมือนเราปั่นปกตินะ
ใช่ครับ
นะ
ผมผมตอนขึ้น
เหมือนเราเดินเร็วหรือหรือ
เหมือนเหมือนเราปั่นจักรยานที่แบบแต่ต้องแต่มันต้องขึ้นจานอย่างนี้นะ
เนินตอนลงลงลงหลุมอะไรเงี้ยผมต้องยกตัวขึ้น
ฮะ
จานใหญ่
จากเบาะครับไม่ให้มัน
ฮะ
แต่ก็ปั่น
คือคือ
กระแทก
อย่างนี้ปกติ
พยายามบิด
มันจะช่วยได้ครับ
มันมีอาการเหมือนกับเราเดินเร็วหรือรือ
ถ้าเ
เออเหมือน
หรือเราวิ่งเหยาะๆประมาณประมาณว่าความเหนื่อยประมาณ
ดูไปเลยใช่ไหมไม่ไม่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินเร็วว่าวิ่งเหยาะๆหรือว่าประมาณไหนประมาณไหนแบบที่อ้วนมาเมื่อกี้
ถ่ายให้
ยี่สิบเจ็ดยี่
ประมาณประมาณเดินอ่ะ
ประมาณเดินนี่เหรอยี่สิบเจ็ดนะนะ
ประมาณเดิน ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดประมาณเดิน
ประมาณเดิน
ครับ
ประมาณ
ก็เลยไม่เหนื่อยเลย
ยา ไม่เหนื่อยคือเหมือนเดินเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
มันเคยเร็วขึ้น
เป็นเดินเร็วขึ้น
โอ้โห
พักเดียวก็น่าแจ๋วแล้วเนี่ย
ก็ไม่ใช่ก็ตั้งใจเอาผมเอาเอ็กแซกมาเพ่นใส่นะผมกะว่า กะว่าตอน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 ที่ขี่เดินเดินไปแล้วเนี่ยเดินเดินไปแล้วนะคนที่ออกออกไวอยู่แล้วนะ
คือแต่ก่อนเนี่ยแบบพี่เขาขี่ไปนู่นเนี่ยผมจะตามไปหาเนี่ย
เดี๋ยวไหนอาทิตย์นี้เจอน้องใหม่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้
ยาก
ผมไปเดี๋ยวเมื่อเขาห่างกับผมไปสักประมาณสักร้อยเมตรอย่างเงี้ยผม
น้องใหม่เยอะเลย
ครับ
จะตามไปหาเนี่ยห้าสิบเมตรนี่ผมก็ ใจมันไม่เอาแล้วมันไม่ไหว
กะกะไอ้คันเดิมอะนะอ๋อ
แต่คราวนี้ถ้าเกิด มันมันเริ่มไม่ไหวเนี่ยมันจี้ไปแล้ว <laughs> ถ้าปล่อยไหลมันก็ถึงแล้ว
<laughs> ถึงแล้ว
อะไรถึงแล้ว
ถ้าปล่อยไหลมันก็ถึงพอปล่อยไหลรถก็มันก็ไหลไปเองไงมันก็ไหลไปอยู่แล้ว
โอ้ ฮ่า ครับไหลถึงแล้ว
เพราะไหลแค่คือคือความไหลของมันเนี่ยมันกำลังมันในนั่นนะความเร็วของรถไม่ตกนะขนาดเราหยุดแล้วนะ
ครับ
ความเร็วของรถนี่แบบจะลงมาแบบแค่หนึ่งสองสามเนี่ย
คือ
มันยัง
หยุด
มันช้ามากเลยอ่ะ
หยุดบันไดแล้ว
เออขนาดหยุดบันไดแล้วนะไม่ได้ปั่นแล้วนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ปั่นแล้วเนี่ยไอ้ที่มันจะลงมา
เราต้องไปซ้อมแล้วบ๊อบ
ลงมาหนึ่งลงมาสองลงมาสามแบบลงไปเรื่อยๆเนี่ย
น้องใหม่จะซ้ำหน้าเราไปแล้ว
ครับ
ไปไกล
โอ้ยใครจะไปรับ
ก็ก็
ลงหนึ่งนี่แบบผมว่าจะไปประมาณเกือบร้อยเมตรนะจะลงไปจะลงกับมันจะต้องห้าสิบเมตรอะไรเงี้ย
ฟังแล้วอย่า ฟังเลือดมันเลือดสุด
ครับ
มันจะลงแบบว่าคือหลังเราหยุดบันไดแล้วนะ
อยู่บันไดแล้วครับ
ความเร็วมันก็ยังแบบ
เอ่อ
ยังไปอีกยังไปอีกช่วงแบบ
ครับ
คือถ้าเกิดเรา speed หน่อยมันก็ขึ้นเหมือนเดิมอีกขึ้นไปเรื่อยๆไป
แล้วหนักแรงไหม
ไม่หนักเลย
ไม่หนักเออครับ
มัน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 จะพอเรากดลงไปพอพอเราหยุดเบรกปุ๊บหยุดอย่างเงี้ยแล้วเราเกิดเราจะต้อง ปั่นต่อเนี่ย มันมันถ้าเราไปกดแรงนี่มันพุดไปเลย
ครับ
มันแรงเกิน
ครับ
แรงเกินเพราะว่ารถมันกำลังมันแบบมันเหมือนกับว่า แบบว่าไอ ไอเครื่องหรือว่าอะไรเนี่ยแบบมัน มันยังเร็วอยู่ไง
ฮะแต่
คือยังเร็วอยู่มันต้องได้ระดับของที่เราเคยอยู่
แสดงว่าที่ขี่ที่ขี่มาปีกว่าเนี่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับว่าเรา เราไม่แข็งแรงไงเกี่ยวกับว่ารถมันไม่ดี
รถไม่ดี
รถไม่ดีรถไม่ดี
ใช่ใช่
ของอ้วนขี่ปีฝ่าแล้วมันกล้ามเนื้อมีแล้ว
เป็นปีพี่วันขี่เป็นปีแล้ว
ปีปีปีฝ่านะ
ปีกว่า
ก็เราขี่เราขี่เราขี่มาเราขี่ไปพวก
ปีฝ่าแล้ว
พวกไอ้น่ะ สามงาม
ครับ
วัดหนองวัดหลวงพ่อเปิ่นอะไรเงี้ยขี่ไปเรื่อย
อ๋อ
ครับ
ขี่ไปเรื่อยขี่ไปคนเดียว
อ่า
แล้วก็ขี่ไปหนองดินแดงไปอะไรเงี้ยไป ดอนยายหอมอะไรเงี้ยขี่ไปเรื่อยขี่ไปบ่อย
ครับ ครับ
ขี่คนเดียว
รถรถรถเราไม่รถไม่ดีตัวเราตัวเรามีกำลัง
อืมขี่คนเดียวขี่ไปเรื่อยแต่ว่าโอ้เรากลับมาเหนื่อย
ตัวเรามีแรงแล้ว
เหนื่อย ก็เมื่อ
นี่กลับมานี่ยังไม่เหนื่อยเลย
ก็เมื่อกี้เห็นพี่อ้วนออกนะผม
นี่กลับมานี่ยังไม่เหนื่อยเลยไม่แต่เรื่องคันเก่านี่กลับมาที่แบบว่า
ไม่
ล้าเลยอะล้า
<laughs> ก็
ล้า
ก็ตอนพี่อ้วนออก
เมื่อกี้ถ้าเกิดระยะทางนี้กับคำนวณแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับไป
ใช่ใช่
ก็เปิดนะ
ใช่ใช่ก็
ใกล้เคียงนะแบบว่าไปวัดหลวงพ่อเปิดกลับวัด
อาทิตย์นี้ไปลองเลยเว้ย
ใช่
หลวงพ่อเปิดมาสิบห้าโลสิบโล
จากไหนจากนครปฐม
จากนครปฐมไป
เอออาทิตย์นี้
ไปหลวง
จาก
อาทิตย์
พ่อเปิ่น
ตรงเนี้ยไปหลวงพ่อ
นี้ปู่ปู่ว่างด้วย
เข้าทางไหนครับไปหลวงพ่อเปิ่น
ปู่มา
ไปทางไปทาง
ไปไปลองแพ
วัดสามลายเสือ
อ๋อออกจากไป
มีผัดไทยด้วย
แล้วก็ออกออกไปสามน้ำหวาน
ก็
ผัดไทยกุ้งสด
ก็ตอนพี่อ้วนสตาร์ทออกไปผมเห็นแล้วโอ้โหปั่นไปฉิวเลยปั่น
เอาเอาปลาที่ไป
หิวเลยมันปุ๊บไปเลยแบบไป
ปุ๊บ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 ออกออกไปเลยบอกปั่นปั่นปุ๊บปุ๊บเลย
ก็เมื่อกี้แบบใจแบบเพียว่าเอ้ยเขาอยู่ตรงนู้นปุ๊บไงสมมติเขาอยู่ตรงนู้น
เหนื่อยใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยเราบอกว่าเอ้ยเราจะแซงแล้ว
นี่แหละครั้งนี้
ครับ
เราใส่สเตอร์ใหญ่ปุ๊บข้างหลังจานเล็กปุ๊บเนี่ยปุ๊บมันปิ๊ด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 
ดีแล้ว เหงื่อออกเนี่ยเนี่ย ดีแล้ว
<laughs>
มันปิ๊ดไปแล้วแล้วพอมันไปมันเลยมันไปเลย
ไปนอนสบาย
คือเขาเขาปั่นของเขาแบบ
พรุ่งนี้ต้องสามตรงนี้ต้องไปท
คือขนาด เขาเขาอย่างพวกเขาปั่นแบบมันก็ยังคือปั่นแบบไม่ไม่หยุดไม่หยุดสเตอร์นะ
ไม่ซ้ำ ไปซ้ำนะ
อ่าใช่
ไม่ใช่ปั่นแบบเขาเขาก็ปั่นแบบหยุดไม่หยุดสเตอร์นะ
พี่อ้วนบอกงั้นว่าว่าว่าพรุ่งนี้อาจจะ
ครับ
ของเรายังไปแบบแบบเกือบ
ต้องใช้ร่างกาย
ไม่รถล้าง
แซงปุ๊บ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 ไปอะไร
เมื่อย
ไม่เป็นไรซ้ำซ้ำ
เงี้ยเหมือนทุกทีที่เราเห็นคนอื่นเขาขับอ่ะปุ๊บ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 ไป
กลับไปก็วางยาพวกบาง
ครับ อ๋อ
คือแต่ก่อนเราเห็นแต่คนอื่นแซงเราอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เส้นเส้นแหลมบัวรถก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะรถไม่เยอะนะ
ตอนนี้คุยกันได้แล้วก็แจ๋ว
เส้นนั้นวิ่ง
อ่า
เลยนะ
แหลมบัว
รถรถน้อยที่เส้นนั้นนะครับ
รถน้อย น้อยแล้วโค้งมันแต่โค้งมันเยอะนะ
คือส่วนใหญ่เรา
ใช่
นะขี่
ก็
พี่โหไปอยู่เลย
สนุกโค้งไปโค้งมา
ก็ไอ้ดุมเอ็กซ์แซกเทนเนี่ยผมกะ
ไปไหนนะ
ผมกะว่าตอนที่หลังจากที่
พี่ยา
ไป
สองวัน
พอขึ้นแล้วเนี่ยผมว่า
ก็หน่อย
ไม่กินแรงแล้ว
ฮะ
ขึ้นแล้วจะต่อความเร็วยังไงมันก็ไปแบบมันไปพุ่งน่ากลัวนะ
ไปลองโหหน่อยนะ
พุ่งพุ่ง
พุ่งน่ากลัวเลยนะพุ่งตัวเนี้ยพุ่งน่ากลัว
พุ่งพุ่ง ผมถึงบอกเมื่อกี้ตอนที่มันขึ้น speed สี่ห้าสี่สี่สี่ห้าเนี่ยเรา
สี่สี่ห้าครับ
เรา เรายังแบบ
เกียวขี่มาเยอะแล้ว
ไม่มั่นใจกับรถไง
ครับ
คือตัวเราเองอ่ะ
เกียวขี่มาเยอะ
ดีกว่า
กับ
ครับ
แล้ว
รถเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่รู้จะพยุงมันอยู่เปล่า
ขี่สบายเลยขี่อัด
ครับ
แต่เราอัดแบบลองอัดจะให้ขึ้นนะมันขึ้นสี่เจ็ดสี่แปดอะไรเงี้ยจะขึ้น
กับพี่หมูสี่สิบกว่า
ครับ
อย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ขี่เก่ง
ครับ
ไอ้คนน่ะ
ไอ้กำลังเราเรา
ไอ้อ้วนอ่ะ
พี่อ้วนพี่อ้วนก็โอเคก็ไปเรื่อยๆก็
แบบคือ คือ
เรื่อย
กำลังก็น่าจะดีแล้ว
คือ basic เราในการขับมันยังไม่มีอ่ะแล้วแต่เราขับเร็วขนาดนั้นแล้วแบบ
ครับ
กับรถมันวันแรกที่เราขี่กับมันแล้วแบบมันจับไม่อยู่แล้วล้มไปไม่คุ้มอ่ะ
<laughs> ไม่คุ้มนะ
ใช่ป่ะล้มไปรถรถก็พังคนก็เจ็บใช่ป่ะเกิดมันล้มอ่ะใช่ป่ะ
โอ้โหวันแรกก็รอบเลย <laughs> ใช่ใช่
เราก็เลยแบบว่าก็เลยแบบเพศว่าแบบ
มากเลยเนี่ย
ตอนเขาอัดกันน่ากลัวมากเลยไมค์
คือพอมันถึงขึ้นขนาดนั้นปุ๊บเราโอเคพอแล้วพอแล้ว
เขาอัดแซงไปสองคนเขาวัดไมค์กัน
คือแบบไม่กล้านี่ไงไม่
อ่า
เพราะว่ารถพี่หมูไม่มี
กล้าว่า
อ่าใครใครอาจจะไปพี่หมูกับกับกับพี่อ้วน
ไมค์มั้ง พี่หมูกับกับใช่ครับ
ล่ะ <laughs>
พี่หมูกับพี่นี่แหละเอาสองคราวก็อยากเทสว่าคันของพี่หมูได้เท่าไหร่แล้วคันมีไมค์ถึงเท่าไหร่
เออเขาจะดูไมค์ไง
อ่า
อัดแล้วก็ผมว่าดีนะคว้ากมาข้างหลังก็พุดไปแล้ว
เนอะ
อ่า
ผมมาขับอยู่มาสักยี่สิบถึงพอไม่รู้
โอ้โห
ดีแล้วเอาใหม่ๆละเสียไปก่อน
ขี่เขาไม่ไหวแล้วไม่มีแรงหรอกเอาแรงที่ไหนไปขี่ก็ดีแล้ว
โอ้ไม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ธรรมดานะ
ต้อง
นั่นแหละไม่ต้อง
จะ
พี่
ไม่ต้อง
บอกให้เลยนะ
ลองขี่คันนี้ดูเด็ก
ไม่ต้องไม่ต้อง
ธรรมดายังกับยังกับพี่อ้วนเนี่ยเขาขี่เป็นปีใช่ไหมเขามาเปลี่ยนรถ
ได้ได้
ดีเขามีกล้ามเนื้อแล้วเราเราอะ
คันนี้แต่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 ของคุณโหน่งเนี่ยไม่เคยขี่จักรยานมาเลยแล้วขี่วันแรกอะธรรมดาขี่วันแรกเนี่ยสิบโลเนี่ยไม่รอดเนี่ย
ไม่ได้ พอแล้ว
ธรรมดาสิบโลเนี่ยไม่รอดเลยผมเคยขี่
นี่ขี่ได้นี่ถือว่าสุดยอดนะไปกลับมาได้โดยที่แบบตามกันมาตลอดได้เงี้ย
จริงๆใช่ตามมาตลอดนี่สุด
ผมว่าสุดยอด
อาการ
ยอดนะ
นะ
ไม่มีอาการอะไรมากไม่มีอาการเรามอง
เออนี่สุดยอด
มัน
มองดู
นะถือว่า
ขี่ไม่รอดนะผม
อาการ
เช้าไหม
ผมเคยขี่กันมาแล้ว
เอามีพอเช้าตื่นมาจะมีไหมหน้าขาอะไร
มีอยู่แล้วฮะ
ต้องมี
เออกล้ามเนื้อเนี่ยไงต้องมีแน่
มีมี ไม่ล้างข้างแล้วค่อยขึ้น
ครับ
แต่ว่า
ไงสร้างกล้ามเนื้อ
จริงๆแล้วโดยปกติเนี่ยผมนอนไม่ค่อยหลับเพราะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออยู่แล้วข้างหลังนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าก็เคยไปว่ายน้ำวันที่ไหนว่ายจัดๆเลยอะแบบเหนื่อยจัดๆเออมันก็นอนหลับมากกว่าปกติหรือไม่ก็ไปกินเหล้ามาเมาหลับได้
<laughs>
เออ
นอกนั้นก็จะแบบนอนทั้งคืนก็จะหลับหลับประมาณสักหกสิบสี่สิบหรือไม่ก็เจ็ดสิบสามสิบประมาณนี้ฮะหลับกับ
ฮะ ครับ
อืม
ตื่น
อืมลองเปลี่ยนยาดู
อืม
ทีนี้ก็
นะ
ไหนๆก็ปวดอยู่แล้วก็เลยเออให้มันปวดไปแล้วมันจะได้
หายเถอะ
ครับแล้วแล้วขี่ไปมันมันปวดไหม
จะได้
ไม่
ไม่ไม่ฮะ
ก็ก็ตอนนี้กำลังผมตอนนี้ขี่ไปเนี่ยรู้สึกดีไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่า
ครับ ครับ
หยุดมันหยุด
เดี๋ยวต้องรอคืนนี้กับระยะต่ออย่างเงี้ยไปว่ามันเป็นยังไงอันนี้
แต่
เหนื่อยก็เออ
น่าจะ
แต่ผมว่านะที่ผมสังเกตนะผมสังเกตว่าคนที่เป็นคือที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยนะถ้าขี่ประมาณน่ะขี่เริ่มต้นไปประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนน่ะก็จะหายไปเรื่อยๆ
ต้องซ้ำ ต้องซ้ำ
ครับ
มันเหมือนกันอย่างเงี้ยสมมติสมมตินะ
แล้วกรณีที่มันปวดเนี่ยเราพูดถึงอีกวันเราซ้ำได้ไหม
ซ้ำต้องซ้ำ
ได้
ต้องซ้ำถ้าไม่
อยู่แล้ว
ต้องซ้ำไม่ซ้ำไม่ได้เดี๋ยว
ซ้ำมาเดี๋ยวมันก็
ครับ
เออก็จะเหมือนเดิม
เพราะเพราะกล้ามเนื้อมันจะมันจะปรับตัวยุบ
มันสภาพร่างกายอะภาพ
ต้องซ้ำ
ลงมาเพราะเราต้องการให้กล้ามเนื้อปรับตัวปรับตัวขึ้นไปครับ
ต้องซ้ำหนูหนูต้องซ้ำ ซ้ำไปเลยสามวันติดต่อกันเลย
ก็ ก็มันผมว่ามันเหมือนมันเหมือนไงพี่พี่ว่าจริงไหม ไอ้กระดูกทับเส้นเนี่ยนะ หมอบอกอย่าอย่าออกกำลังกายผมเนี่ยเคยตกตรงนี้มาตกหลังคาฮะขึ้นไปเอากุญแจคล้องตกลงมาปุ๊บมันย่นลงไปฮะแล้วก็เนี่ยตรงหลังเนี่ย
กระดูกย่นลง
ฮะมันย่นลงไป
หายไปข้องเลยแบบ
ใช่ใช่ครับผมก็หูเป็นอยู่สองสามเดือนผมกดไปขี่จักรยานประมาณอาทิตย์เดียวมันหายจากวันแรกแล้ววันแรกผมขี่ไปราชบุรีกลับมามันก็จะหายอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
แล้วผมมาคิดแบบนี้ไงสมมตินะ
อ๋อแสดงว่าสรีระเราดึง
สมมติอย่างเงี้ยพี่ว่า
ยืด
ฝึกกัน
เราทำเราเราทำเสาต้นหนึ่งอ่ะเสาปูนอ่ะเราหล่อเสาปูนต้นหนึ่งสมมตินะเสาปูนต้นหนึ่ง ปูนดีเอาปูนดีกันเสาปูนต้นหนึ่งปูนดีนะแต่เหล็กไม่ดีเหล็กเหล็กเอาหุ่นหนึ่ง หล่อเสาเท่ากันแล้วเหล็กหุ่นหนึ่งแต่ปูนดีนะใช่ป่ะเสาอยู่ได้ไหม
อืม
ถูกไหมอยู่ได้เพราะปูนนะปูนมันแข็งเสาอยู่นะ
เพราะปูนปูนดีเพราะปูนดี
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าสมมติปูนไม่ดีปูนไม่ดีเลยปูนไม่ดีเลยแต่เอาเหล็กสามหุ่นน่ะแล้วเสาอยู่ได้ไหมเสาอยู่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดเสาอยู่ได้จริงอ่ะก็เลยเอาปูนออกแล้วให้เสามันขึ้นไปเสารับแรงไม่ได้ไอ้เอคือเหล็กรับแรงไม่ได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเอาเหล็กออกแล้วหล่อเสาโดยไม่มีเหล็กรับแรงได้ไหมรับได้
ปูน ใช่ พอรับได้เลย
รับได้ใช่ไหมฮะแต่ว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนไอ้ปูนถูกไหม
ได้ แต่ว่าปูน
ใช่ครับ
แต่กระดูกสันหลังเปรียบเสมือนเหล็กถูกไหมฮะเพราะงั้นถ้าเกิดกล้ามเนื้อเราแข็งแรงกล้ามเนื้อเรารับแรงแทนกระดูกสันหลังเราผมเคยเป็นสองครั้งวันนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้หกเมตรตีลังกาเลยแล้วสองอาทิตย์กว่าไม่หายตัดสินใจตื่นตอนเช้าไปผมไปขี่จักรยานหายเลย
เออนี่พูดเข้าใจเข้าใจจริง
ขี่แค่สองสองวันหาย
กล้ามเนื้อไอ้กล้ามเนื้อมันเกิดการแบบแบบว่าพัฒกำลังมีกำลัง
ให้มันห้า ครับ
ถ้ากล้ามเนื้อมีกำลัง
ครับ
ก็มันถึงคนถึงแบบเวลาเป็นพวกอัมพฤกษ์แบบว่าเขาจะต้องใช้กายภาพบำบัดคือสร้างกล้ามเนื้อ
สร้างกล้ามเนื้อใช่
แบบว่าสร้างการกายภาพบำบัดนี่คือสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่สร้างกระดูกนะเขาสร้างกล้ามเนื้อไอ้กล้ามเนื้อมันมันแบบ
สร้างกล้ามเนื้อครับ
มันแข็งแรง
ให้มันแข็งแรงให้รับให้รับน้ำหนักตัวนี้ได้
เหมือนคนแก่อะไรเงี้ยแล้วแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงปุ๊บทีเดียวมันก็ทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นเปี้ยไปเลย
ครับ ครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะ จริงเออที่เปรียบเทียบที่ว่าปูนกับเหล็กเนี่ย
จริงครับผมผมมานึกเงี้ยผมนึกของผมอ่ะผมก็ทำอย่างเงี้ยเวลาใครเป็นอะไรผมนึกเงี้ย
จริงคนที่แข็งแรงนี่คือคนที่กล้ามเนื้อดีนะ
กล้ามเนื้อแข็งแรงครับไม่ใช่กระดูกแข็งแรงครับ
กล้ามเนื้อดีกระดูกกระดูกนี่แบบเรียกว่ามันเสื่อมอยู่แล้ว
ครับ มันเสื่อมอยู่แล้วครับ
ตามสภาพแต่กล้ามเนื้อเนี่ยสามารถที่จะแบบเรียกว่าแบบแบบว่าเสริมสร้างมันได้ในการออกกำลังกายให้มันแบบมันมันมัน
ใช่ครับ ครับ
มันมันเกิดเกิดแบบเพราะเรากล้ามเนื้อมันเกิดจากการแบบทานอาหารออกกำลังกาย
ครับออกกำลังกายครับ
ทานอาหารที่ดีสร้างกล้ามเนื้อให้มันแบบมันแบบ
อ่า ครับ
นะมัน
อยู่ที่รถด้วยคนปั่นด้วยนะเขาใช้รถเนี่ยนี่นะเขาปั่นโอ้จีเลย
มันโอ้เห็นออกตัวจี๊ดเลย
จี๊ด ทิ้งเราไอ้เขาจะทิ้งเราไปบอกว่าตามทัน <laughs> ตาม
โอ้ยแล้วคุณแล้วคุณหนองเขาวันแรกเลย
เออนั่นแหละ
พอกดไปได้ยี่สิบโลดู
สมัยก่อนเนี่ยครับสมัยก่อนเนี่ยนะผมผมผมขี่กันไปสิบสองคัน ใช้รถจักรยานแพงๆเลยไอ้อะไร ใจแอน เอ็กซ์ ซี ซี แล้วนี่แบบแฟรนไชส์ ไอ จี ที จี ที แอโรเฮหรืออะไรก็ไม่รู้ ก็ใช้จักรยานดีๆแหละขี่ไป
แต่ว่าแต่แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องเรื่องการวัดอะไรอย่างนี้
มากนะ ไม่รู้ยางยี่ห้อยางใหญ่
ไม่ได้ศึกษาแล้วแบบ
ยังไม่ได้ศึกษาค
ด้วยโอ้
ไม่เคยนั่นเลยืคือ
อเอาจักรยานอย่างนี้แหละคือ
รวยมาก
ผมก็ซื้อกันใหม่ๆมา
จักรยาน
ไปหยุดไป
ผมผมขี่ไปบางแพเนี่ยจากบ้านผมไปบางแพยี่สิบเอ็ดโลไปกลับไปกลับก็สี่สิบสองโล
กลับมานี่หอบเลย
แล้วมีเพื่อนเขาขี่แกรี่ฟิชเชอร์ว่าไอ้นั่นนะแกรี่ฟิชเชอร์อะไรไก่ไทยไปคันหนึ่งแต่เขาเก่งแล้ว แต่พวกเก่งเก่งกับไม่ไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ยขี่ไปเช้ากลับเย็นเลยสี่สี่สิบสองโล
แต่แต่จะพูดจะพูดไม่ได้ว่ะ เพราะรถมันคนระดับไง
เช้ากลับเย็นเลย
รถมันจากเชียงกงมาก็ขี่เลย
แล้ว ก็
ไอ้นี่มันบิ้วสมบูรณ์แล้ว
ครับ
บิวใช่บิว
ยางอ่ะยางใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะยางใหญ่มากเลยเชียงกงมายังไงก็ก็ไปอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> เช้ากลับเย็น
ดอกก็หัวนิ้ว
<laughs> บางแพ
เออ
โป้ง
นี่เช้ากลับเย็น
ดอกดอกใหญ่ค่ะมันไม่บิ้วอันนี้มันทำสมบูรณ์พร้อมไงนั่นไงโซ่เซอร์แล้วนี่มันไม่ทำอะไรคือถึงถึง
ไม่
ใหม่นะตอนกลับบวกสองแถวยกขึ้นสองแถวกลับ
แล้วออกไปเลยไง อืม
สี่สองโลไปเช้ากลับเย็นเลย
โอเค
เช้ากลับกลับมาเย็นเลย
คือว่า
แวะตลอดทางเลย
ตอนนี้โหน่งคือโหน่งสบายแล้วไงเรียนรัดขั้นตอนแล้วเพราะรถมันสมบูรณ์แล้ว
เพราะมันเหนื่อยมันเหนื่อย
แต่
มันมันเหมือนกับว่าเราต้องแบกรถไป
อะไรเงี้ย เมื่อก่อนพี่ต้องศึกษาเอง
แต่สมัยนี้
<laughs> ไม่ใช่
ว่ามันยังไงยังไง
มือใหม่ขี่
ยก
เงี้ย
กัน
นี่ถ้าเกิด
อืม
วันหนึ่งสี่สิบห้าสิบโลออกไปวันเดียวอ่ะ
นี่ถ้าเกิด มีแรงวิ่งไปยังเร็วกว่านะ
อาจารย์ผม
ออกไปขี่สี่สิบโลขี่ขี่แค่ชั่วโมงเศษๆเอง
กดนะ
อ่าเอาไปคันนี้จะขอซื้อ